ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้เจอหน้าครับ ห่างหายไปนาน <laughs> เอ่อมีธุระนิดหน่อยเอ่อวันนี้เราอยู่กับ เอ่อทางไปโนนไทยนะครับ อ่า ก็ฝนตกนะครับ ก็ตกมาหลายวันครับ ก็ช่วงพายุมรสุมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาจาก แถบฟิลิปปินส์แล้วก็ทางเหนือ เอ่อลมหนาวมาจากทางเหนือทางมองโกเลียทางจีนเข้ามา ก็ผสมประดังประเดกัน มีทั้งฝนแล้วก็มีทั้ง อืมมีทั้งหนาวนะครับ ก็ เป็นระยะอีกวันสองวันนะครับนะครับ นี่ก็ เราอยู่กลางทุ่งทุ่งฝนฟ้า เห็นหลายคนหว่านเขาแล้วก็ อืมเขางอกงามดีก็ เอ่อให้กำลังใจ ทุกคนด้วยครับ เป็นกำลังเชียร์แรงใจให้เขางามแล้วก็ไม่ท่วมนะครับแต่คงไม่ท่วมนะครับ เพราะว่าน้ำมัน ไม่มากเท่าไหร่มากนักนะครับ เอ่อจากฟังข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ ก็ มันจะมีไปจนถึงสิ้นเดือน เอ้ย สิ้นสัปดาห์นี้ถึงวันศุกร์อะเนาะเพราะนั้นก็มันจะเป็นไปปล่อยแบบนี้ก็ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ แต่อุณหภูมิจากที่เริ่มหนาวมันก็จะเริ่มไม่หนาวครับ อุณหภูมิก็จะลดเอ่อจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็ มามาพูดคุยครับ <laughs> ไม่ค่อยเจอหน้านานครับ เพราะนั้นก็ดูแลสุขภาพนะครับ นะครับ เอ่อตอนนี้เราอยู่ก็บ้านข้างหลังผมบ้านอะไรนะ บ้านอะไร โนนตะกัว นะครับ เมืองทีนะครับ โอเคครับ ฝนฟ้าตอนนี้ละลืมไปปล่อยเหมือนมรสุมนะมันก็มรสุมเนาะ แต่ฤดูฝนก็จะเข้าไวหน่อยนะครับ นั่นก็ พี่น้องมันเองก็ ดูแลตัวเอง ดูแลอะไรนะ บ้านเรือนบ้านช่องนะครับ ฝนก็ไปปล่อยทั่วอาทิตย์เลยครับ ก็ตอนนู้นคงจะตกแรงบ้าน โคหงมั้ง นู่นบ้านโคหงมืดตึบเลยครับ ตอนนี้มองผมรอบๆตัวผม มืดหมดเลยครับเนี่ยมืดมน ครับ แต่ว่าอาจจะ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ครับขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ สวัสดีครับ